พบกับครูน้อยวิชาคณิตศาสตร์ EP 4 เรื่องความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร สาระการเรียนรู้ผลคูณของจำนวน2จำนวนใดๆเมื่อหารด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งใน2จำนวนนั้นจะได้ผลหารเท่ากับอีกจำนวนหนึ่งเสมอจุดประสงค์การเรียนรู้ 1. บอกความหมายความสัมพันธ์ของการคูณและการหารได้ 2. เขียนแสดงความสัมพันธ์ของการคูณและการหารได้ 3. รับผิดชอบต่อภาระงานที่มอบหมาย เด็กๆหยิบแบบบันทึกคำตอบกิจกรรมคิดเลขเร็ววันนี้เรามาคิดเลขเร็วชุดที่ 25 กันนะคะ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วมาหาผลลบกันเลยนะคะ
ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 ข้อที่ 5 ข้อที่ 6 ข้อที่ 7 ข้อที่8ข้อที่9ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่10ค่ะหมดเวลาแล้วนะคะ
เด็กๆตรวจสอบความถูกต้องและบันทึกคะแนนตามความเป็นจริงนะคะ เด็กๆมาตรวจคำตอบกิจกรรมฝึกทักษะหน้า 49 กันนะคะ จากโจทย์นะคะ เขียนตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ เป็นความสัมพันธ์ของการคูณและการหารของ9คูณ2นะคะ เด็กๆมาดูกันนะคะ9คูณ2เท่ากับ18 ดังนั้นนะคะ เมื่อหาความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนำผลคูณนะคะ มาหารด้วย ตัวคูณในข้อนี้นะคะ ก็จะเท่ากับตัวตั้ง และนำผลคูณมาหารกับตัวตั้ง ก็จะเท่ากับตัวคูณ เด็กๆตรวจสอบนะคะ หากผิดนะคะ เด็กๆแก้ไขได้เลยนะคะ มาดูคำตอบข้อต่อไปกัน ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร5คูณ4ลำดับแรกเด็กๆมาหาคำตอบของ5คูณ4เท่ากับ20เข้าเงื่อนไขความสัมพันธ์ของการคูณและการหารคือ นำผลคูณมาเป็นตัวตั้ง หารด้วยตัวคูณคำตอบจะเท่ากับตัวตั้งในประโยคการคูณ นำผลคูณนะคะ มาหารตัวตั้งในประโยคการคูณคำตอบจะเท่ากับตัวคูณในประโยคการคูณ เด็กๆมาตรวจสอบคำตอบข้อต่อไปกันนะคะ ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารของ6คูณ7เด็กๆมาหาผลคูณ6คูณ7เท่ากับ42เงื่อนไขความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร นำผลคูณนะคะ มาหารตัวตั้ง คำตอบจะได้เท่ากับตัวคูณคือ7ต่อไปนะคะ นำผลคูณมาเป็นตัวตั้ง นะคะหารด้วยตัวคูณคือ7คำตอบจะเท่ากับตัวตั้งในประโยคการคูณคือ6เด็กๆมาตรวจสอบคำตอบข้อต่อไปกันนะคะ จากโจทย์กำหนดประโยคการหารมาให้นะคะเด็กๆมาหาผลหารของ28หาร4เท่ากับ7ดังนั้นเงื่อนไขของความสัมพันธ์ของการคูณและการหารคือ ผลคูณนะคะ หารด้วยตัวตั้งหรือตัวคูณ คำตอบก็จะเท่ากับ ตัวคูณหรือตัวตั้ง ดังนั้นนะคะ28หาร7เท่ากับ4 7คูณ4เท่ากับ28ผลคูณของ2จำนวนใดๆเมื่อหารด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งใน2จำนวนนั้นจะได้ผลหารเท่ากับอีกจำนวนหนึ่งเสมอ เด็กๆมาตรวจสอบคำตอบข้อต่อไปกันนะคะ โจทย์กำหนดประโยคการหารมาให้นะคะเด็กๆมาหาผลหารกันก่อนนะคะ72หาร8เท่ากับ9เงื่อนไขของความสัมพันธ์ของการคูณและการหารที่คุณครูกล่าวไปข้างต้นคือเราจะนำนะคะผลคูณนะคะมาเป็นตัวตั้ง หารด้วยตัวตั้งหรือตัวคูณในประโยคการคูณคำตอบก็จะได้เท่ากับตัวตั้งหรือตัวคูณในประโยคการคูณ ดังนั้นนะคะข้อนี้72หาร9นะคะเท่ากับ8ดังนั้น9กับ8เนี่ยคือตัวตั้งและตัวคูณในประโยคการคูณใช่ไหมคะ9คูณ8เท่ากับ72นี่คือความสัมพันธ์ของการคูณและการหารเด็กๆมาตรวจสอบคำตอบข้อต่อไปกันนะคะ จากโจทย์กำหนดนะคะประโยคการหารมาให้ เด็กๆมาหาคำตอบกันก่อนนะคะ48หาร6เท่ากับ8ตามเงื่อนไขความสัมพันธ์ของการคูณและการหารที่คุณครูกล่าวไปข้างต้นนะคะคือผลคูณนะคะจะมาเป็นตัวตั้งในประโยคการหาร หารด้วยตัวตั้งและตัวคูณของประโยคการคูณคำตอบจะเท่ากับตัวตั้งหรือตัวคูณในประโยคการคูณดังนั้นนะคะ48หาร8เท่ากับ6 8คูณ6เท่ากับ48ผลคูณนะคะของ2จำนวนใดๆเมื่อหารด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งใน2จำนวนนั้นจะได้ผลหารเท่ากับจำนวนหนึ่งเสมอ เมื่อเด็กๆเข้าใจแล้วนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือเรียนหน้า 47 นะคะ จากภาพนะคะ มีดินสอทั้งหมดกี่แท่งคะ 6 แท่ง เพิ่มอีก 6 แท่ง เพิ่มอีก 6 แท่ง เพิ่มอีก 6 แท่ง เด็กๆจะหาคำตอบโดยวิธีการใดคะ เมื่อมีการเพิ่มขึ้นครั้งละเท่าๆกัน ถูกค่ะ ใช้วิธีการคูณในการหาคำตอบ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณได้ดังนี้ 4 คูณ 6 เท่ากับ 24 นะคะ ต่อไปเรามาดูในรูปการหารนะคะ เมื่อนะคะ เขียนในรูปการหารก็จะได้ดังนี้ 24 หาร 4 เท่ากับ 6 จากภาพข้างต้นนะคะ ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร 4 คูณ 6 เท่ากับ 24 นะคะ เมื่อเขียนนะคะในรูปแบบความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนำผลคูณนะคะ มาเป็นตัวตั้งในประโยคการหาร หาร 6 เท่ากับ 4 4 คืออะไรคะ ตัวคูณ ต่อมานะคะนำผลคูณนะคะ มาหาร 4 4 เป็นตัวคูณก็จะได้คำตอบเท่ากับตัวตั้งคือ 6 เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันต่อนะคะ 8 คูณ 2 เท่ากับ 16 หรือ 2 คูณ 8 เท่ากับ 16 ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะคะ นำ ผลคูณมาเป็นตัวตั้ง หารด้วยตัวตั้งเท่ากับตัวคูณ และนำผลคูณมาเป็นตัวตั้ง หารด้วย 8 ซึ่งเป็นตัว คูณจะเท่ากับ 2 ซึ่งเป็นตัวตั้ง เด็กๆมาดูคำตอบข้อต่อไปกันนะคะ เด็กๆมาอ่านความสัมพันธ์ของการคูณและการหารไปพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ 9 คูณ 3 เท่ากับ 27 หรือ 3 คูณ 9 เท่ากับ 27 อันนี้ประโยคการคูณนะคะ ต่อไปเรามาดูประโยคการหารกัน เงื่อนไขคืออย่างไรคะ ผลคูณนะคะ มาเป็นตัวตั้งในประโยคการหาร เด็กๆอ่านพร้อมคุณครูเลยนะคะ 27 หาร 3 เท่ากับ 9 27 หาร 9 เท่ากับ 3 นะ ผลคูณของ 2 จำนวนใดๆนะคะ เมื่อหารด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งใน 2 จำนวนนั้น จะได้ผลหารเท่ากับอีกจำนวนหนึ่งเสมอ เด็กๆมาดูคำตอบข้อต่อไปกันนะคะ จากโจทย์นะคะ7คูณ4เท่ากับ28 4คูณ7เท่ากับ28ต่อไปเด็กๆมาดูประโยคการหารนะคะ28หาร4เท่ากับ7 28หาร7เท่ากับ4เป็นความสัมพันธ์ของการคูณและการหารเด็กๆมาดูคำตอบข้อต่อไปกันนะคะ จากโจทย์กำหนด5คูณ9เท่ากับ45หรือ9คูณ5เท่ากับ45ต่อไปเขียนในรูปประโยคการหารนะคะโดยนำผลคูณมาเป็นตัวตั้ง45หาร9เท่ากับ5 45หาร5เท่ากับ9ดังนั้นนะคะเงื่อนไขของความสำคัญของการคูณและการหารคือนำผลคูณมาเป็นตัวตั้ง หารด้วยตัวตั้ง หรือตัวคูณในประโยคการคูณคำตอบจะเท่ากับนะคะตัวตั้งหรือตัวคูณในประโยคการคูณคือความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร เด็กๆมาสรุปสาระสำคัญกันอีกครั้งหนึ่งนะคะผลคูณของจำนวน2จำนวนใดๆเมื่อหารด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งใน2จำนวนนั้น จะได้ผลหารเท่ากับอีกจำนวนหนึ่งเสมอ เมื่อเด็กๆนะคะทำใบงานเรื่องการหาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขียนชื่อชั้นเลขที่ ส่งงานคุณครูในห้องเรียนออนไลน์และพบกันใหม่ EP ถัดไปสวัสดีค่ะ